ครับเรียบร้อยครับนะตอนนี้จมแล้วครับ จมแล้วครับนะ แต่อย่างนี้ครับมีตัวช่วย ตอนนี้เปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว ทำม่านเลยครับ ไม่รู้ขึ้นนะเปิดสวิตช์เลย คนก็ตก ประมาณแล้วครับ นี่ไงครับรีโมท รีโมทกับจ่ายรีโมทตัวเดียว กับตื้อยากับคนเดียวครับ ตอนนี้ครับตีปืนก็คือตอนปามครับ นี่นะครับกดรีโมท ตีปืนก็คือตอนปามครับ จมดีแล้วครับ น่าจะเป็นห้วยครับนะตรงนั้น ซึ่งตีเก้งครับหญ้ารกเลเมน นี่ครับ ลากมาวินตอนปั๊มเลยครับ กับหญ้ารก หญ้ารกนัด นี่ครับดึงมาแล้วครับ แต่ว่าน่าจะดึงไม่รอด ต้องไปดึงเตะ ตัววินครับ โอ้เกือบหมดไปเลยครับสลิง น่าจะพออยู่ครับ พอดีไม่มีคลิปลงพอดีครับ ได้งานแล้วครับ ลุกลุกกักลักมั่งนะครับปับ ไม่ได้เอากลองอีกตวงมาครับ เนี่ยครับ ก็แกกดให้มันดึงลบไปครับ กำลังดึงแล้วครับ น่าจะมุ่นพวงมาลัยช่วยนิดๆนะครับ มาดูกันครับขึ้นไหมครับ ครับตอนนี้รถรถเหลือมขยับแล้วครับ น่าจะขึ้นแบบละกองรถนิดนึงนะครับ ตอนนี้ ที่ตัดหญ้าครับไม่ได้ขึ้นดีกัน มาดูกันครับขึ้นไหม ครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับมันขึ้นไปเองครับ แต่ต้องอย่ากดเจนะครับ มอเตอร์อาจจะเป้าได้ ตอนนี้รถเหลือมขยับครับ รถเหลือมขยับแล้วครับ ครับตอนนี้ขยับแล้วครับ ครับไม่มีไม่มีคนขับนะครับตอนนี้ คนขับดึงรีโมทอยู่ โอ้ยสบายมากครับ สบายมากเลยครับเหมาะครับดูฝนนะครับ อ่าพี่ๆน้องๆคนไหนครับ สนใจครับ ยี่ห้อนี้ครับ Top Speed ครับ อ่าผมยืนยืนรถเลยครับให้รถเลือน นี่ครับ สุดยอดครับ บอกเลยสุดยอดครับ น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ครับเป็นป่ารกตึงเลมิน นัวครับ ดูจากต้นปาล์มเลยกันครับต้นปาล์มมันรุ่งแล้ว เป็นห้วยครับ ดึงสบายเลยครับอ๋อเซ็ตเหลืองแล้วครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็ตัวเก็บอุปกรณ์ก่อน